คือวันนี้ผมจะทำการโอนเงินจากบัญชี ทรูมันนี่ ของผมเนี่ยซึ่งตอนนี้มันมีอยู่ สิบ บาทนะครับผมจะโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารออมสินอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูแต่ก่อนที่จะไปดูผมขออธิบายก่อนนะครับว่าบัญชี ทรูมันนี่ ของผมเนี่ย ภายในแอปพลิเคชัน ทรูมันนี่ เนี่ยมันมีสองกระเป๋าเงินด้วยกันนะครับตอนนี้ก็คือกระเป๋าเงินของบัญชี ทรูมันนี่ เองนะครับแล้วก็กระเป๋าเงินของบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving ที่ผมเพิ่งเปิดมาเมื่อคลิปที่แล้วเนาะทีนี้ผมก็จะโอนเงินจากบัญชี ทรูมันนี่ ไปยังบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving เนี่ยซึ่งมันโอนฟรีค่าธรรมเนียมอยู่แล้วเนาะเพราะมันใช้แอปพลิเคชันเดียวกันในการทำรายการนะครับทีนี้พอเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving แล้วเราจะโอนไปยังบัญชีธนาคารไหนก็ได้เพียงแค่เรามีเลขบัญชีธนาคารของคนที่เราจะโอนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือของใครก็ช่างเนาะมันสามารถทำได้โดยที่ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับโดยที่ไม่จำกัดยอดเงินขั้นต่ำแล้วก็โอนปุ๊บเข้าปั๊บนั่นเองโอเคอธิบายคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับต่อไป โอเควิธีการเดี๋ยวผมอัดหน้าจอก่อนนะ อ่ะที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับวิธีการโอนเงินจากบัญชี ทรูมันนี่ ไปยังบัญชีธนาคารออมสินอย่างนี้นะครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ทรูมันนี่ เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ปกติเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับบัญชี ทรูมันนี่ ของผมมียอดเงินอยู่ที่สิบ บาทนะครับ วิธีการโอนเงินก็กดเข้าไปที่โอนเงินเลยนะครับท่านผู้ชมเราจะทำขั้นตอนแรกนะครับ นั่นก็คือนะครับการโอนเงินไปยังบัญชี เค เค พี Start Saving ก่อนนะครับ ซึ่งมันใช้แอปพลิเคชัน ทรูมันนี่ นะครับในการทำรายการเหมือนกันเนาะ อ่าเราก็กดเข้าไปที่นี่นะครับเปลี่ยนการโอนเงินก่อน ตรงนี้นะครับดูตามลูกศรผมไปนะ แล้วก็กดเข้าไปที่ My เค เค พี Start Saving นะครับกดเข้าไปตรงนี้ปึ้ง นี่นะครับ ก็จะมีให้เราระบุจำนวนเงินว่าเราต้องการโอนไปเท่าไหร่นะครับจากบัญชี ทรูมันนี่ ไปบัญชีธนาคาร เค เค พี ก่อนนะอันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกอยู่ กดเข้าไปหนึ่งบาทเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าหนึ่งบาทก็สามารถโอนได้นะครับตรวจสอบข้อมูล แล้วมันโอนฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับท่านผู้ชม จะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับว่า นี่นะครับจากบัญชี ทรูมันนี่ ของเราไปยังบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving นะครับซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของธนาคารเกียรตินาคินเนาะ กดไปที่ฝากเงิน ใส่รหัสพินของเรานะครับอันนี้จะเป็นรหัสพิน แอป ทรูมันนี่ นี่นะครับฝากสำเร็จแล้วหนึ่งบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ้าวเดี๋ยวเรากลับไปหน่อยนะครับ ดูบัญชีธนาคารของเรานะครับ นี่นะครับ ภายในบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving ของเราก็จะมีเงิน สาม บาท ซึ่งผมได้ลองไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ ตอนนี้บัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving ของเรามีเงินแล้วนะครับ เราก็จะโอนเงินจากบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving ซึ่งมันใช้แอปพลิเคชัน True Money ในการทำรายการเหมือนกันเนาะ ก็จะมาเจอหน้าตาอย่างนี้ ทีนี้เราจะโอนจาก เค เค พี Start Saving เข้าบัญชีธนาคารออมสินอย่างนี้นะครับ ซึ่งบัญชีธนาคารออมสินของเราก็ปกติเลยไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไม่ได้อะไรแต่อย่างใดนะครับ เรากดเข้าไปที่โอนเงินนะครับท่านผู้ชมนี่โอนเงิน ก็จะมีให้เราเลือกปลายทาง เราก็เลือกปลายทางที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรนะครับ ก็สามารถโอนได้ ผมก็เลื่อนไปหาธนาคารของผมก็คือออมสิน กดแตะเข้าไปอย่างนี้ เลือกธนาคารก่อน จากนั้นก็กดไปที่บัญชีธนาคารนะครับ อ่าระบุจำนวนเงินมีสามบาทใช่ไหมโอนทั้งหมดเลยครับสามบาท ตรวจสอบข้อมูล นี่นะครับก็จะขึ้นชื่อบัญชีของเรามาให้เราตรวจสอบเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถตรวจได้ว่า หมายเลขบัญชีธนาคารที่เรากรอกไปมันถูกต้องตามความต้องการที่เราจะโอนไหมนะครับตรงกับคนที่เราจะโอนไหมนะครับอย่างของผมตรงเนาะค่าธรรมเนียมศูนย์บาทท่านผู้ชมเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมโอนจาก ทรูมันนี่ ไปที่ออมสินเองมันจะมีค่าธรรมเนียมนะมันจะโอนสามบาทไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม จากนั้นกดยืนยัน ใส่รหัสพินของแอป ทรูมันนี่ นะครับนี่นะครับทำรายการสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินของผมนะครับเขาบอกว่ายอดเงินจำนวนสามบาทได้ฝากบัญชีนี่นะครับ MyMo ก็แจ้งมาว่าเงินได้เข้าแล้วโอนปุ๊บก็เข้าปั๊บนะครับที่ผมบอกโอนสามบาทก็ได้ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมีบัญชี ทรูมันนี่ แล้วยังไม่มีบัญชีธนาคาร เค เค พี Start Saving ท่านผู้ชมสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เองนะครับท่านผู้ชมลองย้อนไปดูได้ว่าวิธีการเปิดต้องทำอย่างไรนั่นเองนะครับก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับมันมีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ